สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
เจ เค โน มาแนะนำบ้านสวนนะคะ แปลงนี้เป็นบ้านใหม่เลยค่ะทุกท่าน บ้านใหม่บนพื้นที่ขนาด หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ตารางวาค่ะ มีพื้นที่ว่างเหลือๆสามารถทำประโยชน์ใช้สอยได้นะคะ บ้านใหม่ทำเลดีค่ะ ราคาจับต้องได้นะคะ มาพร้อมพื้นที่กว้างๆ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ตารางวา ภายในตัวบ้านนะคะ จัดไว้แบบจัดแยกอย่างลงตัวค่ะ สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว มีห้องรับแขก มี หนึ่ง ห้องโถงนะคะ แยกเป็นสัดส่วนพร้อมเข้าพักได้เลยค่ะทุกท่าน อยู่ในชุมชนมีเพื่อนบ้านนะคะ ห่างจากถนนสี่แยกบายพาสหนองใส สอง กิโลเมตรค่ะ อยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ หนองใสนะคะ อยู่ในเขตของอำเภอเมืองค่ะ ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกแน่นอนค่ะทุกท่าน ไม่ไกลความเจริญนะคะ สนใจนัดชมพื้นที่ติดต่อตามเบอร์โทร และยังสามารถแอดไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยค่ะ ราคาแปลงนี้นะคะ แบบเหมายกแปลงเลยนะคะ ทั้งบ้านและที่ดินค่ะ ราคา หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทนะคะ รูปส่วนใหญ่ที่เจ้าของได้ลงไว้นะคะ ก็จะเป็นรูปเกี่ยวกับภายในบ้านนะคะ ซึ่งนอกบ้านก็จะมีเหมือนจะมีแค่รูปเดียวนะคะ คือรูปอ๋อสองรูปค่ะทุกท่าน มีรูปแรกอีกรูปหนึ่งนะคะ ที่เราจะเห็นตัวบ้านนะคะ สนใจนัดชมก่อนดีที่สุดค่ะ เพื่อชมแนวเขตด้วยนะคะ เอกสารด้วยและสภาพแวดล้อมจริงด้วยนะคะ ในรูปกับพื้นที่จริงนะคะ ก็จะมีความแตกต่างกันค่ะ ทุกแปลงนะคะ ทุกท่านต้องไปดูแปลงจริงก่อนค่ะ สนใจเน้นโทรนัดล่วงหน้านะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนั้นๆ ในวันนี้ เจ เค โน ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ